หลังจากสัปดาห์ที่แล้วพาท่านผู้ชมไปพบกับไฮไลท์ของงานชุนหวาน หรือว่างาน Gala Night เพื่อเฉลิมฉลองวันตรุษจีนที่เป็นหนึ่งในงานที่มีผู้ชมมากที่สุดในโลกไปแล้ว วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปเจาะลึกเบื้องหน้าเบื้องหลังกันต่อนะครับ ว่ากว่าจะเป็นงานชุนหวานที่เราเห็นออกมายิ่งใหญ่อลังการ และสมบูรณ์แบบได้ขนาดนี้ บุคลากรเขาต้องมีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมกันหนักขนาดไหน วันนี้พลาดไม่ได้ครับ เพราะว่าจะพาท่านผู้ชมไปเจาะลึก และไปพูดคุยกับทั้งผู้ประกาศ และผู้กำกับของงานชุนหวานปีนี้ไปติดตามพร้อมกันครับ
我们必须让大家有一顿，大家在自己的家里有一顿很好吃的自己烹饪的年夜饭，同时他们能通过电视一起看到一台由全中国的所有的文艺工作者聚合在一起创作的非常好吃的精神的年夜饭。
希望春晚能够给泰国的朋友们也带去新春的喜悦和无限的快乐。祝大家新年好，拜年了！
วันนี้คือวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ตรงกับวันที่ 11 เดือน 1 ตามปฏิทินจันทรคติของจีน ยังคงอยู่ในช่วงควันหลงของเทศกาลตรุษจีน เมื่อพูดถึงตรุษจีนวันสำคัญที่สุดคือวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีนี้ตรงกับวันที่ 28 มกราคม โดยสมาชิกครอบครัวจะกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน ติดป้ายแผ่นกระดาษแดงชุนเหลียนหรือแผ่นป้ายคำกรมงคล และร่วมรับประทานอาหารเย็นเพื่อเฉลิมฉลองปีใหม่ โดยในค่ำคืนนี้ชาวจีนยังมีอีกหนึ่งธรรมเนียมปฏิบัติ นั่นคือการรับชมงานราตรีฉลองตรุษจีนหรือชุนหวาน งานราตรีฉลองตรุษจีนจัดขึ้นโดย China Media Group หรือ CMG เริ่มตั้งแต่ปี 1983 และดำเนินต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน งานนี้ได้รวบรวมการแสดงที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นดนตรี เต้นรำ งิ้ว ละครเวที มายากล โอเปร่า จนกลายเป็นกิจกรรมทางวัฒนธรรม ที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณของเทศกาลตรุษจีนอย่างแท้จริง งานนี้ไม่เพียงถ่ายทอดศิลปะดั้งเดิม แต่ยังได้จัดแสดงผสมผสานวัฒนธรรมสมัยใหม่ ไปจนถึงเวลา 2 นาฬิกาของวันที่ 29 มกราคม ชุนหวานปี 2525 ได้เข้าถึงผู้ชมในทุกแพลตฟอร์มสื่อมากถึง 16,800 ล้านครั้ง ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ตึก CCTV นะคะ ซึ่งเป็นสตูดิโอถ่ายทอดสดการแสดงชุนหวานนะคะ เราจะมาพูดคุยนะคะกับผู้กำกับชื่อดังของการแสดงชุนหวานนะคะ คุณหยูเหรยและก็พิธีกรชื่อดังนะคะ คุณหนีเก๋อใหม่ถีนะคะ โดยเราจะมาดูว่าการแสดงชุนหวานในปีนี้จะอลังการแค่ไหนนะคะ ไปติดตามชมค่ะ ตอนนี้ดิฉันนะคะอยู่กับคุณอยู่เลยนะคะ ผู้กำกับใหญ่ชื่อดังของ CMG นะคะ ซึ่งมีบทบาทสำคัญนะคะของการแสดงชุนหวานที่ได้พบนะคะว่ามีความอลังการมาก ขอถามคุณอยู่เลยนะคะ เกี่ยวกับบทบาทของชุนหวานที่มีต่อความรู้สึกนึกคิดของชาวจีนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ
可能一个不恰当的比喻啊，就是春节是中国人坚持了几千年的一个年俗，在这一天，大家要有很多必须做的事情，比方说贴春联、吃饺子、团圆、吃年夜饭。那春晚现在在中国人心中的位置，就和春节要贴春联、吃饺子差不多。就是它因为走过了40多年的历史之后，它就变成了一个老百姓的新民俗，变成了一个春节不能没有的习惯。所以在这一天，大家团圆围坐吃年夜饭、看春晚，成了一个不可或缺的生活的一部分。
ในปี 2524 เทศกาลตรุษจีนได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ไม่เพียงเป็นความภาคภูมิใจของชาวจีน แต่ยังเพิ่มความสำคัญให้กับงานราตรีฉลองตรุษจีนอีกด้วย ผู้กำกับยูเรยเปิดเผยว่า ชุนหวานกิจกรรมทางสังคมที่สำคัญในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้ เน้นองค์ประกอบมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้มากยิ่งขึ้น
那我们也希望说，作为春节申遗成功之后的第一台春晚，我们能把春节作为这个非遗的这样的一个特色凸显得更鲜明、更丰富。春晚这4个半小时的节目里，如果说数到底有多少个非遗元素，其实都数不过来，我们自己都没有办法准确的计算出来我们到底用了多少种。因为我们所有的文艺品类，包括相声、杂技，传统的戏法，还有我们的戏曲，还有我们的非常多的这种服装、道具、春节的吃食、人们的欢聚的行为，然后还有民歌，非常多的表演本体，全部都是非遗。
古典舞者长长的红色裙摆轻轻地拂过地面，划出一道道浪漫的弧线。
在骑行者背上飞奔的杂技演员，简直形成了一幅不可思议的画卷。
อีกก้าวหนึ่งสำคัญทางประวัติศาสตร์ของงานราตรีฉลองตรุษจีนในปีนี้คือ การเปิดตัวถ่ายทอดงานแสดงแบบไร้อุปสรรคเป็นครั้งแรกสำหรับผู้พิการทางสายตา และผู้พิการทางการได้ยินเสียง แท้ที่จริงแล้วในทุกๆปี งานราตรีฉลองตรุษจีน มักมีการแสดงที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้พิการอย่างน้อยหนึ่งรายการ แต่สำหรับปีนี้ผู้กำกับยูเรยตัดสินใจทำมากกว่านั้น เพื่อให้พวกเขาสามารถสัมผัสงานราตรีฉลองตรุษจีนได้อย่างเต็มที่
然后我们一直说，这个春晚其实是我们全体观众的春晚，就是全体中国人的春晚。那我们应该把所有的不同维度的观众的需求纳入到这台晚会的，就是这种创作布局里。所以就是在想说，有没有机会说，我们真的能为我们8500万的残障同胞做一些事情，让大家也真真正正的在除夕那一天能同频共振，所以我们就想到了这个无障碍转播这件事情。
ปีนี้งานราตรีฉลองตรุษจีนไม่เพียงมีล่ามภาษามือแต่ยังเชิญคณะศิลปะของผู้พิการจีนมาร่วมแสดงภาษามือที่ออกแบบมาโดยเฉพาะผู้พิการทางได้ยินเสียง ขณะเดียวกันยังมีผู้บรรยายพิเศษ อธิบายรายละเอียดการแสดงผ่านเสียง เพื่อให้ผู้พิการทางสายตาสามารถรับฟังงานราตรีฉลองตรุษจีนได้อย่างชัดเจน นั่นหมายความว่าผู้พิการ 85 ล้านคนทั่วประเทศ จะสามารถมีส่วนร่วมและสัมผัสความสุขของงานราตรีฉลองตรุษจีนไปพร้อมกับทุกคน
任何一个组别的人去到我们的无障碍演播室都很感动，就是包括说只要是无障碍这个组提出的任何需求，我们所有的工种都开绿灯，大家都是无条件的为这件事儿服务。我们也希望说无障碍能一年一年的做下去，今年只是一小步的开端啊，然后它应该会一直发展下去，会发展成未来每一年春晚的一个非常重要的组成部分。
การถ่ายทอดแบบไร้อุปสรรคไม่ใช่เพียงแค่ความก้าวหน้าของงานราตรีฉลองตรุษจีนเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงแนวคิดความเท่าเทียมสำหรับทุกคน ในปีนี้งานราตรีฉลองตรุษจีนยังได้นำเทคโนโลยีล้ำสมัยมาใช้ เช่นการถ่ายทำแบบ XR plus VP ปัญญาประดิษฐ์ AI และการสร้างแอนิเมชัน AIGC เพื่อมอบประสบการณ์ที่สมจริงยิ่งขึ้นให้แก่ผู้ชม นอกจากนี้การแสดงหุ่นยนต์ Humanoid และโดรนยังกลายเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ งานราตรีฉลองตรุษจีนไม่ใช่แค่รายการบันเทิง แต่ยังได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลตรุษจีน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในค่ำคืนวันส่งท้ายปีเก่า ทุกคนจะร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกับครอบครัว และดูงานราตรีฉลองตรุษจีนไปด้วยกัน เพื่อต้อนรับปีใหม่
我们必须让大家有一顿，大家在自己的家里有一顿很好吃的自己烹饪的年夜饭，同时他们能通过电视一起看到一台由全中国的所有的文艺工作者聚合在一起创作的非常好吃的精神的年夜饭，这就是春晚的意义。
ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับพิธีกรชื่อดังของชุนหวานนะคะ คุณหนีเก๋อไหมทีนะคะ ซึ่งจะขอให้ ช่วยอวยพรปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ大家好，我是小尼尼格买提，在这里呢要祝福所有泰国的朋友们，在新的一年身体健康，万事如意，也希望春晚能够给泰国的朋友们也带去新春的喜悦和无限的快乐。祝大家新年好，拜年了！สุขสันต์วันตรุษจีนครับ。
เทศกาลตรุษจีนปีมะเส็งอบอวลไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุขที่แพร่กระจายไปทั่วโลก ทุกหนแห่งเต็มไปด้วยความรื่นเริงเพื่อร่วมเฉลิมฉลองปีใหม่ ที่ประเทศจีนการเฉลิมฉลองตรุษจีนมีความหลากหลาย ถนนทุกสายประดับประดาด้วยโคมไฟสีแดงและป้ายอวยพรสร้างกลิ่นอายให้กับเทศกาล การเชิดสิงโต การแสดงกายกรรมและกิจกรรมพื้นบ้าน ได้ดึงดูดผู้คนจำนวนมากให้มาสัมผัสวัฒนธรรมดั้งเดิม เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป รูปแบบการเฉลิมฉลองตรุษจีนก็มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น นอกจากกิจกรรมดั้งเดิมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ยังมีรูปแบบการเฉลิมฉลองใหม่ๆที่ทันสมัย และได้รับความนิยมในหมู่วัยรุ่นมากขึ้น
นอกเหนือจากกิจกรรมทางวัฒนธรรม ยังมีการจัดงานรูปแบบใหม่ๆ เพื่อให้เด็กและคนรุ่นใหม่ได้มาเข้าร่วมนะคะ ซึ่งตอนนี้ดิฉันอยู่ที่งานเทศกาลตลาดตรุษจีนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นอีกหนึ่งจุดที่คนจีนในปักกิ่งได้มาเช็คอิน จับจ่ายซื้อสินค้าและร่วมชมการแสดงทางวัฒนธรรม เช่นการแสดงสิงโตเพื่อได้รับความสนุกสนานและสัมผัสบรรยากาศในช่วงตรุษจีนส่วนภายในงานจะน่าสนใจอย่างไรนั้น ติดตามชมกันค่ะ
ตรุษจีนไม่ใช่แค่เทศกาลทางวัฒนธรรม แต่ยังเป็นเทศกาลสีสันแห่งรสชาติ สำหรับที่กรุงปักกิ่งมีเทศกาลอาหารตรุษจีนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดึงดูดผู้คนที่หลงใหลในอาหารและนักชิมจำนวนมาก ซึ่งอาหารไทยก็เป็นอีกหนึ่งในไฮไลท์ของงานนี้ โดยร้านไบรท์ไทยจากประเทศไทยได้นำเมนูเด็ดมาร่วมออกบูธให้กับผู้ร่วมงานได้ลิ้มลอง
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บูธไบไทยนะคะ มาพูดคุยกับพี่เพนนะคะ ผู้ช่วยเชฟนะคะ ซึ่งก่อนอื่นต้องถามเลยค่ะว่า feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ feedback ก็ การจัดงานครั้งนี้คือดีมากเลยอะค่ะ วันนี้เรามีหลายอย่างเลยค่ะ ส้มตำ ขนมตะโก้ ขนมทุเรียน แล้วก็ต้มยำกุ้ง
อาหารไทยเป็นหนึ่งในจุดเด่นสำคัญของเทศกาลอาหารครั้งนี้ ไม่เพียงแต่มีร้านอาหารไทยในปักกิ่งเท่านั้นที่ร่วมงาน แต่ยังมีแบรนด์และผู้ประกอบการจากประเทศไทยนำสินค้าที่หลากหลายและอาหารรสเยี่ยมมาให้ผู้คนได้ริมลอง ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้เข้าร่วมงาน
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณจงจิ้ง ผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานที่กรุงปักกิ่งนะคะ ก่อนอื่นจะขอถามค่ะถึงวัตถุประสงค์การมาเข้าร่วมงานเทศกาลตลาดตรุษจีน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นอย่างไรบ้างคะ
การที่เข้าร่วมงานครั้งนี้นะคะ นอกจากที่ทางททท.สำนักงานปักกิ่งได้รับเชิญจากทางผู้จัดงานแล้วนะคะ เราก็ยังคิดว่า เทศกาลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นงานที่ดีให้นักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะ คือมีโอกาสที่สามารถสัมผัสถึงวัฒนธรรมของไทยด้วยนะคะ ก็เลยเราก็ตัดสินใจมาเข้าร่วมงานนี้ด้วยค่ะ
แล้วอย่างไฮไลท์ของงานนะคะคุณวาพอทราบไหมคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง
คือกิจกรรมนี้นะคะเนื่องจากว่าเขาใช้ชื่อว่าตรุษจีน ก็เลยจะมีตรุษคือวัฒนธรรมของทางตรุษจีนนะคะ เข้ามาแฝงเข้ามาในงานด้วยนะคะ เช่นการแสดงของสิงโตนะคะ เช่นคือก็คือจะมีทางแบบจุดถ่ายรูปนะคะของเทศกาลตรุษจีนด้วย จะมีสีแดงๆนะคะทั้งหมดค่ะ
เทศกาลอาหารตรุษจีนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่เพียงแต่มอบประสบการณ์ด้านอาหารที่ยอดเยี่ยมให้กับผู้มาร่วมงาน แต่ยังสะท้อนถึงความอบอุ่นและมีชีวิตชีวาของประเทศไทยในช่วงตรุษจีน ในความเป็นจริงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในเทศกาลอาหารเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของผู้คนมากมาย สำหรับครอบครัวไทยจีนที่แต่งงานข้ามวัฒนธรรม ตรุษจีนคือโอกาสสำคัญที่พวกเขาจะได้ร่วมเฉลิมฉลองไปด้วยกัน แล้วฟางหญิงสาวชาวไทยกับสามีชาวจีน พวกเขาเฉลิมฉลองตรุษจีนกันอย่างไร ไปสัมผัสบรรยากาศปีใหม่ที่อบอุ่นในบ้านของพวกเขากันค่ะ
สวัสดีค่ะอิวสวัสดีค่ะ สวัสดีตรุษจีนค่ะ
ฟางและสามีอาศัยอยู่ในปักกิ่งมากกว่า 10 ปี ตอนนี้พวกเขามีลูก2 คน ในเทศกาลตรุษจีนการทำเกี๊ยวเป็นหนึ่งในประเพณีสำคัญของครอบครัว สำหรับฟางและเสี่ยวหลินมันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของพิธีเฉลิมฉลองปีใหม่ในครอบครัวข้ามวัฒนธรรมของพวกเขา เสี่ยวหลินเตรียมไส้เกี๊ยวอย่างพิถีพิถัน ขณะที่ฟางค่อยๆห่อไส้ลงบนแป้งเกี๊ยว แล้วบรรจงปั้นคลิปที่ขอบเกี๊ยวจนแน่น สำหรับพวกเขาแล้วนี่ไม่ใช่แค่กิจกรรมที่ทำร่วมกันเท่านั้น แต่ยังสร้างสีสันรสชาติภายในครอบครัว
คนจีนมีความเชื่อว่าพอวันปีใหม่ได้ทานเกี๊ยว
ค่ะ
ก็จะนำความโชคดีมาให้กับครอบครัวค่ะ
อืม
แล้วก็สังเกตดูที่รูปร่างของเกี๊ยวอะค่ะมันจะเป็นเหมือนหยวนเป่า
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเงินโบราณของจีนนะคะ
อืม
เขาก็จะเชื่อว่าพอกินเกี๊ยวแล้วก็จะมีความมั่งคั่งร่ำรวยในวันปีใหม่ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็พอ2 ทุ่มปุ๊บเนี่ย ทุกคนก็จะอยู่หน้าจอทีวีค่ะรอชมชุนหวาน
ซึ่งเห็นว่าชุนหวานเป็นช่วงเวลาสำคัญนะคะที่ครอบครัวของแต่ละบ้านเนี่ยก็จะรอเฝ้ารอดูอยู่หน้าจอ
ซึ่ง ใช่ค่ะ ก่อนวันส่งท้ายปีเก่านะคะเราก็จะมีแบบไปช้อปปิ้ง เขาเรียกว่าไปช้อปปิ้งเตรียมการเฉลิมฉลอง ในวันส่งท้ายปีเก่า ก็จะมีไปซื้อของเรียกว่าเหนียนหัวค่ะ
ค่ะ
ค่ะเตรียมไว้แล้วก็ทำความสะอาดบ้านช่วยกันตกแต่งบ้านติดคำอวยพรต่างๆติดตัวฝู
อืม
กลับหัวก็จะเป็น
ค่ะ
ฝูเต้าเหรอหมายถึงความโชคดีมาถึงเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆก็ค่อนข้างตื่นเต้นในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะเพราะว่าจะได้ไปเยี่ยมญาติบางทีก็จะได้เจอ
อืม ค่ะ
ญาติของเขาอะค่ะลูกพี่ลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตื่นเต้นที่จะได้ซองอั่งเปาค่ะ
วันชื่อหรูอี้สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ
干杯
สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ตรุษจีนไม่ใช่แค่เทศกาลหนึ่งเท่านั้น แต่ยังเป็นสายใยแห่งความผูกพัน เป็นการสืบทอดทางวัฒนธรรม และยังเป็นเสียงสะท้อนความอบอุ่นในยุคโลกาภิวัตน์ ในปีใหม่นี้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ขอให้ความสุขจากการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว ได้อยู่ร่วมกันกับทุกคนตลอดไป และขอให้สิ่งดีๆ คงอยู่ในทุกๆวันในอนาคต สุขสันต์วันตรุษจีน
และนี่ก็คือทั้งหมดของจับจ้องมองจีนในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่เป็นประจำ ทุกวันเสาร์ 14:30 น.ทาง Nation TV ช่อง 22 สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ